สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะครับงวดวันที่ 29 มีนาคม 67 ครับมานำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ มานำเสนอเลขของพ่อเจริญศิลป์ครับผมครับเลขลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์งวดว่างหันพ่อกับ พอว่าถ้าบ่มีศูนย์พอบ่เอาเงินครับพี่น้องเนาะครับผม ถือว่าสุดยอดครับผมเพียงแต่ว่าเพิ่นประกบคู่บ่เข้าครับพี่น้อง เพิ่นให้เด่นศูนย์หรือว่าหลุดศูนย์เลยครับพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมา เอาในงวดวันที่29ครับผมมานำเสนอครับผม สู่พี่น้อง FC ครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผมลาวพัฒนาครับขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันเด้อครับพี่น้องงวด29นี่ครับผม ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อเจริญศิลป์ครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อครับผม ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขของพ่อเจริญศิลป์กันเลยครับ พ่อครับก็มาเชียร์สวัสดีพ่อเจริญศิลป์ครับผม
เออหวัดดีก็มาเชียร์น้ำเชียร์
พ่อสวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดี
ฝนตกบ่คือยังไปไสเนี่ย
โอ้ยพ่อหนูหดต้นไม้ให้เพิ่น
โอ
โอ้
ค้นสวนพ่อ
ฝนสิตกอยู่นี่พ่อนี่จังได
เอ๊ะ
ฝนสิตก
ครึม
หด
ดิพ่อเนี่ย
ให้เพิ่นนี่ละมาอยู่น้ำเขาเจ้า
ครึมซื่อ
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งเดียวได้ดิพ่อ
ครับผมรดต้นไม้ด้วย ครับ
ค่ะ
โอ้ดีดี
โอ้พ่อ ศูนย์บ่มา
บ่เงิน
บ่เอาเงินแน่นอนเลย
ศูนย์เดือนแล้วมันไปศูนย์เดือน
หอดบ่หอด09ที่พ่อ
โอ้
โอ้
ยเล
หอด
ย
ข
06
วนเวียนอยู่นี่ล่ะเลขเนาะ
แม่น
ว่า พอเนี่ยจะเริ่มกินกับบอกจับใส่เอาอยู่ดอกหาตัวใส่เอามักตัวใด
แม่นแม่น ครับ
อืม
ตัวใดก็จัดใส่เอา
เอาเบิ่งอยู่จังหวัดเนาะ FC เนาะ
ค่ะ
ครับพ่อ ก็ถือว่ามาอยู่ครับผม
คัน เขาบ่เขาก็ว่ามื้อนี่ละคันคอมเมนต์ FC คอมเมนต์เบิ่งจักหาคอมเมนต์ให้เศร้าบ่ให้เศร้า
โอ้
โอ้
สู่ต่อเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมีศูนย์อยู่ว่าหั่น
คัน
แม่น
จักหาคอมเมนต์ก็ได้ดอกสู่ต่อพอว่าซั่นก็สิไปเรื่อยๆ
อืม โอ้
โอเคครับพ่อ
ค่ะท่านผู้ชม
ก็สู่ต่อหาคอมเมนต์ครับผมพ่อ
ค่ะ
เอาบ่เว้าหลายเจ็ดตัวเดียวเด้อมื้ออื่น
ก็จะไปเรื่อยๆ
โอ้เจ็ดตัวเดียว
โอ้ 7ตัวเดียว ว่าหันพ่อกับว่า0ตัวเดียวเหรอครับผม
ค่ะ
ครับ
เจ็ดตัวเดียวละคันบ่มีเงินก็บ่มีเจ็ดก็บ่เอาเงินอีกละ
โอ้
นี่ของแท้
ค่ะ
ครับผม
70
70
71
71
72
72
73
73
เอาหาคู่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
มันน่ะพี่ หักพี่เสียดายน้องอยู่ตัวนี้ก็ได้
ครับ
74
74
เอาหาคู่ละ FC
1 2 3 4 5
บ่มักพ่อใหญ่เจริญศิลป์จับคู่ให้ หาใส่เอาหาใส่7ละหมื่น
ครับ
อันเบิ้ลก็77เด้อ
หา เบิ้ล77ครับ
77 33ไปสองคู่ให้33กับ77เลขเบิ้ล
ครับผม เลขเบิ้ล33กับ 77
มาเนี่ยวันศุกร์มาเนี่ย
ครับ บ่แน่ครับผมเลขเบิ้ล จังไดกับเบิ้ง เปรียบเทียบเอาเด้อครับพี่น้องหลายๆเซียนเนาะนะพ่อเนาะ
เปรียบเทียบหลายๆอาจารย์เพิ่นเบิ่งแล้วมีแต่อาจารย์แม่นๆอยู่ดอกอยู่ซ่องน้ำเสีย
แม่นครับผม ครับ
แต่ว่าหาเด็ดไปประกบกันเนาะ
เพราะว่า ครับ
หาเด่นไปประกบกันเอา
ว่าหันพอได้ศูนย์นะครับพี่น้องก็ลองไปเบิ่งว่าเซียนใดเพิ่นได้เก้าองศาครับผม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจะได้เป็นชุดประกบกันได้
เจ็ดละพี่น้องเจ็ดละ
ลอง
FC เอ้ยมื้อบ่มีเจ็ดก็บ่เอาเงินแล้ว
ครับ
เจ็ดไม่มีไม่เอาเงินค่ะท่านผู้ชม หรือว่าเสียวเจ็ดพอไปใส่อัน เจ๊ปู
แม่นเด่นเดินดีจังซี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
กับอัน
เอาไป
เด่นเดินดี
ครับ ลองเบิ่ง
นะ
ค่ะ
บ่มีแต่อาจารย์แม่นๆอยู่ดอกหามาใส่เอาหามาใส่เจ็ดละ
ครับว่า ครับ
ล่างกันบนเด้อล่างกันบนเจ็ด
เน้นล่างกันบนครับผม
นักล่างกันบนเอา
ครับเลขพอจะเป็น หลักหน่วยล่างเทียกับหลักสิบล่างครับผมกันบน
ค่ะ
ครับนี่แหละครับ พ่อเจริญศิลป์ ครับไม่มีเจ็ดไม่เอาเงินครับ
งวดว่าหันกะว่าศูนย์เนาะ
มันไม่เจ็ดบ่เอาเงินหมื่น
แมน <laughs> ครับ
ค่ะ
โอ้เด็ดดี
แต่จังซั่นล่ะเขามาเสียน้ำเสีย
ได้ยังกินแรงเนาะครับพ่
บ่ทันมีบุญบ้านก็เจ้าเด้มื้อน บ่ได้ก็เจ้าสิบ่ขางัวบ่สิไปหาครัวก็จะไปหาครัวดู
โอ้
อย่างไกลยังไงที่ว่า
อย่ากายเด้อทางเพิ่นก็สิบ่เอิ้นอยู่บ่
พ่อได้เอื้อนนี่ได้ทีบุญนะ
<laughs> ว่าแต่เรียกตัวเนาะ
บุ
เอา
ญก็เจ้ามื้ออื่นบุญพระเวทก็เจ้า
ค่ะ
บุญโอ้ครับบุญพอดี
มันก็สิขางัวมื้อนี้ตัวเนาะปกติ
แม่นอยู่พ่อ
ครับผม
คำจังน้อยพุ่นล่ะจังสิย่างเข้าไป
โอ้
เว้าเล่นซื่อๆดอกจังซี่
อ๋อ
<laughs> มันไปใช้บ่ได้ดอกค่ะถิ่มไม่ใหญ่บ่ได้ค่ะ
ครับ
เว้าเล่นนัวหัวม่วนซื่อๆดอก
ค่ะ
ครับผม
เอาพ่อ
จังซั่นล่ะสุดท้ายท้ายสุดมื้ออื่นก็
ค่ะ
ไอ้เจ็ดมาเด้อ FC จังสิถือจังสิมีเงินซื้อเลขใหญ่มื้อวันจันทร์
ครับผม
ค่ะ
ซั่นล่ะเข้ามาเสียน้ำเสีย
ครับพ่อ
ค่ะ
ขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม
หวัดดีหวัดดี
ครับพ่อ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม แนวทางลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะครับ งวดว่างหันพอว่า จังใดก็ต้องมีศูนย์ครับผมยังไงศูนย์ก็ต้องมาครับ งวดนี้7ครับผม ยังไงก็มี7อันนี้คือเป็นความ มั่นใจนะครับพี่น้องเนาะความมั่นใจของพอเพราะว่า เพิ่นเฮ็ดสูตรมาได้ตามนี้ครับผมจังใดก็พี่น้อง FC กับพิจารณาเบิ่งเอาครับผมเปรียบเทียบเบิ่งหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เด้อครับพี่น้องเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ สำหรับ ชุด ประกบคู่ครับพี่น้องเนาะ ครับพอกับให้อยู่5คู่เน้นๆครับผมครับ เด่นบนล่าง7ครับพี่น้องเน้นล่างกันบนครับ70 71 72 73 74ครับผม70 71 72 73 74ครับ กลับด้วยเด้อครับพี่น้องกลับด้วยก็ดีครับผม แล้วก็ กันเบิ้ลครับผมกันเบิ้ลก็จะเป็น77และ33ครับผมกันเบิ้ล77 33ครับนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลข ลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์งวดวันที่29มีนาคม67ครับก็พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกัน ครับ เอาสำหรับแนวทางตัวเลขครับผม พี่น้อง FC ครับธรรมักเจ็ด คิดว่าน่าจะจับกับผู้นั้นผู้นี้ครับพี่น้องเนาะอย่างเช่นเด่นเดินดีหรือว่าเจ๊ปูก็ลองเอาไปเปรียบเทียบเบิ่งเด้อครับผมครับพ่อเจริญศิลป์เพิ่นมี7ครับพี่น้อง ครับถ่ายคลิปนี้ก็มาแชร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีครับถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องแนวทางลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งครับผม วันศุกร์ที่29มีนาคม67สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้า ลาวพัฒนาที่จะนำมาเสนอสู่พี่น้อง FC เป็นลำดับต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ